สวัสดีครับวันนี้มาเจอกันครับในเกม Thief Simulator นะครับ ในตอนนี้เราก็คือเราจะไปในส่วนของบ้าน 101 อีกรอบนะครับ ก็คือ บ้านที่เราต้องไปเคลียร์ให้เสร็จก่อนที่จะ ไปบ้านต่อไปนะ ลิชชี่นะครับ เป็นบ้านที่เราต้องไปทำภารกิจให้เสร็จครับ ตอนนี้ใกล้จะเสร็จแล้ว 101 ก็คืออยู่ตรงนี้ครับ เราต้องเตรียมรถออกให้พร้อม <laughs> รถของเรานะ หรือตัวเดียวพร้อม เพื่อที่จะไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ในส่วนตัวนี้คือไงยังมีคนอยู่อยู่นะครับ เราต้องรอเวลาก่อนแล้วกัน เวลาเท่านั้นนะครับที่จะช่วยให้เราได้สามารถออกไปได้ แต่ตอนนี้เราก็ยังออกไปไม่ได้ สวัสดีครับ ตอนไหนจะออกเนี่ย รอเวลาแล้วกันครับ รอเวลาให้คนออกก่อน แล้วเราค่อย ทำการเข้าไป ทำงานของเรานะครับ เราก็ยังมีงานของเราอยู่ คนทำงานคนข้างนอกก็มีงานของคนข้างนอกนะครับ ออกอย่างนะ ออกอย่างนะ ตอนไหนจะออกเนี่ย ฮัลโหล ระหว่างนะครับ ระหว่างรอนะครับ เราต้องโชว์ skill การงัดแงะเอา งัดแงะตรงนี้ก่อนแล้วกัน จะได้แบบไม่เสียเวลาครับ อึ๊บเรียบร้อยครับ อีกคนก็น่าจะใกล้ออกแล้ว แต่ประตูที่เราน่าจะเข้าได้คือประตูนี้มั้งครับ ที่จะเข้าได้ตอนนี้ แต่ตอนนี้คนยังไม่ออกนะครับ เราก็ต้องรอต่อไป ตอนนี้เขาเปิดประตูนะครับ เปิดประตูเดินออกแล้ว เราต้องรีบทำภารกิจของเราให้เสร็จนะครับ ภารกิจของเราวันนี้นะครับ ก็คือตีตุ๊กตานะครับ3ตัวแล้วก็ขโมยรถ สิ่งที่เราต้องการจริงๆนะครับวันนี้ ออกยังอ่ะ ออกไปแล้วครับ ไปได้เวลาครับ รีบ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  อึ๊บ ก่อนที่ ตู้ไฟจะว่าลามาเรียบร้อย ไม่ทันแล้วครับตอนนี้ มา แล้วอันนี้คืออะไรกล่องอะไรกล่องทิชชู่เหรออุ้ย บล็อกเกมครับบล็อกเกม อันนี้คือวิดีโอเกม วิดีโอเกม ดูสิตู้พวกนี้มีอะไรอุ้ย iPad ครับ แทบ มีอะไรไหมโอ้ย อันนี้ใส่ไปครับ อันไหนใส่ไปได้ใส่ไปก่อนแล้วกัน ไปก่อน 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 อุ้ย เราต้องเร่งด้วยครับ เร่งมือด้วย อันนี้ออกไปก่อนนะครับ ทีวีครับ จอแบน มันจะมาแล้ว ไฟจะมาแล้วครับ อึ๊บ โอเค ไปก่อน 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 เราต้องตัดไฟนะครับตอนนี้ หาที่ตัดไฟก่อน เพราะว่าถ้าเราไม่ตัดไฟเราจะไม่สามารถ เข้าไปได้นะครับ สีน้ำเงิน2เส้นเลยครับ อุ้ย เกือบแล้วครับ สีน้ำเงินนี่ไม่ใช่นะ ต้องเป็นสีเหลืองครับ สีเหลืองตัวนี้ แล้วก็สีเขียวนะครับ ตอนนี้เราไม่ผิดพลาดแล้ว โอเค มา แล้วก็ไปทำลายครับ ทำลายก่อน มาเลยจ้า เรามาอย่างเป็นมิตร มิจฉาชีพครับ วันนี้คือพนักงานทำสวน ขอเป็นพนักงานทำสวน1วันนะครับ ไปครับไปครับเข้าก่อนเข้าบ้านก่อนเข้าบ้านก่อน เข้าบ้านก่อนเข้าบ้านก่อนอึ๊บ ในที่สุดนะครับเราก็ทำการงัดแงะเรียบร้อยแล้วปิด10ประตูเนี่ย ตรงไหนที่เราเข้าไปแล้วบ้างเราน่าจะเอาหมดแล้วนะครับ ไปก่อนไปก่อนเคลียร์รถก่อนครับเคลียร์รถก่อน เปิดประตูเปิดประตูเปิดประตู อุ้ยอันนี้มี สัญญาณการขโมยครับเราต้องเข้าไปก่อน ทำการตัดสัญญาณครับอันนี้ตัดง่ายครับ ชิวๆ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 แล้วก็ทำการเจาะเงียบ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  คนใกล้จะเข้ามาแล้วครับ เราต้องไปแล้วต้องไปแล้วต้องไปแล้ว ปั๊บ โอเค ไปครับ อุ้ยยังไม่เปิดประตูเลยครับ โอ้โหพลาดจัด พลาดมากๆ เอาไม่ใช่อีก โอ้โหต้องเปิดประตูตรงนี้ครับแล้วเราลืมด้วย ทันไหมเนี่ยทันไหมเนี่ย ไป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  คนจะมาแล้วคนจะมาแล้ว โอ้ สตาร์ทใหม่เหรอ ไป ก่อนที่คนจะมานะครับ แล้วทีวีเราล่ะเราจะได้ทีวีเราไหม ทีวีทีวีทีวี ทีวีจอแบนทีวีจอแบนตึ๊บ ไปก่อนอ้าว ไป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  สตาร์ทรถสตาร์ทรถสตาร์ทรถอ้าว รถสตาร์ทไม่ติดครับ ไปก่อนจ้าโอ้มาแล้ว มาแล้ว รอดจนได้ครับ นึกว่าจะไม่รอดแล้ว โอเคเดี๋ยวนี้บ้านตรงนี้เราน่าจะยกเขา เสร็จสิ้นนะครับ หมดจด และเราก็ได้รถคันใหม่มานะครับ1คัน โอ้โหมีอะไรบ้างเนี่ยคันนี้ ในที่สุดนะครับเราก็ได้ทำมันสักที จากที่เราใช้เวลานานมากนะครับแบ็คเบย์มีอะไรขายบ้าง ไม่มีเลยนะครับ <laughs> แจกันนี่เราก็ยังไม่ได้นะ อ๋อนี่โคมไฟเป็นงานอาร์ตนะ เกียร์ต่างๆครับเพาอ๋อเป็น car parts ของรถคันนี้แน่นอนเลย ขายได้เยอะเลยครับ เราจะรวยแล้วครับตอนนี้ รวยแน่แม่จ๋า พวกเงินเราก็ได้มาเยอะมากครับ เดี๋ยวไปขายของก่อนแล้วกัน วันนี้เราจะไปขายของแล้วก็ไปดูบ้านหลังอื่นซิว่าบ้านหลังไหนน่าขโมยบ้างครับเอาที่บ้านที่เราสามารถเข้าไปได้ก่อนนะครับ บ้านอื่นแล้วค่อยว่ากัน เอาบ้านที่แบบสบายๆก่อน
Welcome.
Welcome ทีวีนะครับ700 X Kush แต่ปกติ Xbox นะครับอันนี้ X Kush แล้วก็แท็บเล็ตนะครับอันนี้ยังไม่ได้แล้วก็ขายเครื่องเสียงไป140นะครับเดี๋ยวแท็บเล็ตเราไป ต้องไปปลดล็อกนะครับที่บ้านก่อน กว่าที่เราจะได้รถคันนั้นมานะครับมันลำบากซะเหลือเกิน แต่ในที่สุดเราก็ทำมาได้ ไหนอะขอดูซิว่ามันปลดล็อกยังไงนะครับ ปลดล็อกยังไง โอ้ยอันนี้สบายครับปัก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  อ้าว อ๋อนี่ไงเราลงแบบนี้ครับ เรื่องง่ายๆเราทำให้มันยากเรื่องยากๆเราทำให้มันง่ายนะครับ โอ้ยผิดทางผิดทางผิดทาง นี่ไงปักปักขึ้นไปข้างบนครับแล้วก็ ปึ๊บปึ๊บ อ๋อต้องขึ้นปีกนะต้องขึ้นปีก นี่ <laughs> ทำไมเราทำให้มันยุ่งยากจังเลยอะ โอเคน่าจะลงเอ้าลงไม่ได้เหรอ มันมีวิธีที่มันง่ายกว่านี้แน่นอนเลยครับ นี่ไงนี่ไงนี่ไงวิธีที่มันง่ายปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ เราต้องมาทางนี้อย่างเดียวครับ นี่ไง <laughs> เราก็ใช้เวลาตั้งนานครับตอนนี้ปลดล็อกเรียบร้อยแล้ว ดูซิว่าบ้านหลังไหนน่าสนใจบ้างครับมีขายข้อมูลบ้านหลังไหนบ้าง เราจะได้ไปซื้อมานะครับ อันนี้คือ DLC เราครับที่เราจะต้องเข้าไปนะครับเป็นบ้าน ใหม่ของเราแต่ก็คือตอนนี้เรายังไม่ถึงเวล25ลิชชี่นะครับ บ้าน205เอาเป็นบ้านชิวๆก่อนนะครับวันนี้เป็นบ้าน206ก่อนแล้วกันเพราะว่าบ้าน206เหมือนจะไม่ค่อยมีอะไรนะครับ เป็นบ้านชั้นเดียว แต่ถ้าเป็นบ้าน205นี่เป็นการโจรกรรมครั้งใหญ่ของเราเลยนะครับ207ก็โอ้โห คนรวยเท่านั้นครับที่จะซื้อได้ และดูซิว่าตอนนี้มีอะไรที่ซื้อได้บ้างครับ ซื้อสิซื้อไอเทมในการปลดล็อกอันนี้เป็น car key signal นะครับ control น่าจะเป็นเกี่ยวกับรถน่าจะเป็นรถที่แบบว่า ราคาสูงกว่าเดิม hacking laptop นะครับแล้วก็จะเป็น hacking laptop pro เราสามารถเรียนรู้อะไรได้บ้างตอนนี้เหลือแค่ hacking แล้วมั้งครับอันนี้ก็เรียนรู้ไปแล้ว อ๋อนี่ครับเพชรเรียนรู้ไปก่อนแล้วครับอันที่2นะ ตอนนี้เรามี2 skill point นี่ใช้กี่ skill point เนี่ย ใช้กี่ skill point อ๋อ4 skill point นะครับโอ้โห เยอะสุดๆก็ยังไม่สามารถเข้าไปแฮกได้อยู่ดีครับเดี๋ยวเราดูบ้านหลังใหม่เราก่อน206เราไม่รู้ info นะครับ แสดงว่าเราต้องไปติดกล้องสินะ206นะครับ ของที่เราจะต้องไปในส่วนของวันนี้ แต่ก็คือเราดู job เกมอ่ะอันนี้เรารู้เอา206สิ นี่ยังไม่มีงานดูก่อนว่ามีงานให้เราทำอะไรไหม ขอดูงานหน่อยครับ ของานหน่อย206นะครับ steal นะครับก็คือน่าจะเป็น Ronines นะครับ มา ลอง steal ดูซิว่ามีอะไรอีกบ้าง202นะครับก็คือมี202 206มันคือ Ryan นะ น่าจะเป็นภาพวาดนะครับ แต่ตอนนี้นะครับเราต้องไปดูก่อนว่า206นะครับเขา มีกล้องให้ติดไหมหรือว่าเราต้องไปเช็คเองว่า ช่วงเวลาต่างๆที่เขาอยู่นะเขาอยู่ช่วงไหนบ้าง งั้นลำบากกับเรานะครับ206ต้องฝั่งนี้ครับ นี่คือเราได้ทำการสำรวจหมู่บ้านนี้ไว้หมดแล้ว แต่ก็จะไกลหน่อยนะครับ เป็นหมู่บ้านคนรวย ที่สร้างห่างไกลครับถ้าบ้านคนรวยเขาจะสร้างห่างไกลกันมากๆ ลงก่อนลงก่อนลงก่อน สามารถติดกล้องนะครับตรงนี้ก็ติดกล้องไม่ได้นะครับโอ้โห แล้วเราก็ไม่รู้อินโฟด้วย นี่แหละครับ วาสนาโจรของเรา โอ้ยนี่ไงติดกล้องได้ตรงนี้ อ๋อเรา ติดกล้องครับตอนนี้เวลาเท่าไหร่ 2:12 AM นะครับเดี๋ยวเรากลับไปก่อน กลับไปนอนสัก กี่ AM อ่ะ ก็คือ 1 PM เราก็จะกลับเข้ามาแล้วกันครับ มีอะไรให้เราเช็คได้บ้างนะบ้านหลังนี้ด้านหลังก็ไม่น่ามีอะไรนะครับ ดูก่อนดูก่อนดูก่อน ด้านหลังมีอะไรไหมมีกล้องมีอะไรไหมครับเราต้องเช็คกล้องดีๆก่อนนะ ก่อนที่จะไปก็เช็คให้หมดก่อนแล้วกันครับข้างหลังข้างหน้าข้างหลังนะครับ จะได้ไม่มีปัญหาในตอนที่เรามาปล้นนะ ไม่น่ามีนะครับน่าจะมีกล้อง2ตัวนะครับที่เราสามารถเข้าไปได้แต่ก็คือทางอื่นเราก็เข้าไม่ได้เหมือนกัน และประตูก็ล็อกหมดนะครับ โอเคตอนนี้ รู้ วิธีแล้วเหลือแค่มา รับของนะครับก็คือรับกล้องวันพรุ่งนี้ ตอนประมาณ 1 AM กลับไปนอนก่อน ในที่สุดนะครับตอนนี้เราก็ถึงบ้านสักที เราขายของไปหมดแล้วนะครับ 32,000 เราสามารถซื้อรถตู้ได้เลยนะเราเอารถตู้เลยไหมครับ เพราะเราก็ยังไม่ได้ไปไหนนะ อุ้ยไปซื้อรถตู้ก่อนดีกว่าครับ ช่วงเวลาตอนนี้หรือว่าซื้อไม่เป็นไรตอนนี้ใช้คันนี้ก่อนแล้วกันครับไปคันใหญ่แล้วค่อยอัปเกรดขึ้นมาแล้วกันครับ 1 AM ครับ สวัสดีเช้าตรู่เช้าที่แสนสดใสของเรา รถตู้เหรอไม่จำเป็น เพราะเรามีรถเก๋งสุดแสนจะเร้าใจอยู่ รู้สึกว่า รถยนต์นะครับจะแพงกว่าบ้านเราอีกนะครับรถยนต์ 32,000 แต่รถตู้ก็คือ อยู่ที่ รถยนต์กับรถตู้ก็เหมือนกันนี่ ก็ในส่วนของบ้านนะบ้านจะเป็น 32,000 แต่รถตู้จะแพงหน่อยนะ รถตู้จะเป็นประมาณ 32,000 แต่บ้านจะ 30,000 เราก็พูดไปนะกว่าจะเข้าใจ ค่ำคืนนะแสนสดใส มีอะไรที่เราสามารถไปวางกล้องได้บ้างนะครับเราหาที่วางกล้องก่อนดีกว่าครับตอนนี้ อันไหนซื้อไม่ได้ก็ต้องวางกล้องครับอันไหนวางกล้องไม่ได้ก็ต้องซื้อครับ Micro Camera ดูซิว่า อัปเดตมาเป็นยังไงช่วงเวลาที่คนอยู่นะครับโอ้โห คนออกนะครับ แล้วก็เราต้องเช็คก่อนว่า living room living room living room ในช่วงของ 10 PM นะครับ ส่วนคนนี้จะออกในช่วง 3 PM อยู่ใน kitchen นะครับ แล้วก็ bedroom 2 อัน โอ้โห แต่ก็เราต้องมาดูกันว่า kitchen เนี่ย มันต้องเข้ายังไงนะครับ โอ้โห อันนี้ก็น่าจะลำบากนิดนึงนะครับ เพราะว่าคนจะอยู่ตลอด ซึ่งเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่า แต่ก็ต้องมาตอนช่วงนั้นครับ ช่วงคนคนหนึ่งออก เราจะได้ขโมยแค่คนเดียวนะครับ แต่เราต้องเตรียมทางหนีทีไล่ให้ดี ในการเข้าออกแล้วกัน หวังว่าจะไม่โดนจับนะครับ ไปกลับก่อนครับ เดี๋ยวเรามาเจอกันที่บ้านหลังนี้เลยแล้วกันครับ ตอนช่วงเวลาปล้นเลยแล้วกัน เอาละครับ ตอนนี้นะครับเราก็มาถึงจนได้นะครับในส่วนของตอนกลางคืนที่เราจะเริ่มการทำการปล้น เราจะปล้นได้หรือไม่ มาดูกันนะครับ แต่ก่อนอื่นหาที่จอดรถดีๆก่อน ที่ที่เราสามารถวิ่งหนีได้ แล้วก็ต้องหาถังอะไรเนี่ย ถังขยะนะครับ คือถังขยะนี่สำคัญกับเรามากๆเลย เพราะว่าถ้าเราไม่มีถังขยะปีนได้ไหมอ่ะ ปีนไม่ได้ด้วยเหรอ โอ้โห แล้วจะเข้ายังไงครับ อ๋อ เข้าได้อยู่ เข้าได้อยู่ ช่วงนี้นะครับ อีกคนหนึ่งจะอยู่ในส่วนของอะไรอ่ะ ปึ๊บ living room นะครับ ห้องนั่งเล่น แล้วก็จะไปที่ bedroom นะครับ ในช่วงเวลาของ 2 AM นะ ช่วงเช้า และคือบ้านหลังนี้นะครับ ในส่วนของ security นะครับ จะมีกระจกนะครับ กระจกก็คือมีเครื่องตรวจจับการตัดกระจกนะครับ ซึ่งลำบากกับเรามาก ที่เราจะทำยังไงอะไปก่อนไปก่อนทางนี้ครับ ทางนี้ ทางนี้ ทางนี้ที่เราสามารถไปได้ครับ เราจะเข้าทางไหนครับ ถ้าเป็นแบบนี้ ถ้าอยู่ living room เราก็เข้าไม่ได้อยู่ดีครับ เพราะว่าเขาอยู่ตอนเช้านะครับ เราสามารถขโมยไม่ มันไม่บ้านนะบ้านนี้ไม่มีข้างหลังเลยเหรอ living room เราไม่รู้ว่าในส่วนของเขาเห็นเราเหรอ แต่ประตูน่าจะไม่มี security ครับ แต่เราต้องหาวิธีเปิดก่อน โอ้โห เข้าบ้านนี้นะครับ ยากสุดแล้ว อ๋อ นี่สบาย สบายเลย ปั๊บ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  เอาขึ้นก่อนครับ เอาขึ้นก่อน เราไม่รู้ว่าเขาอยู่ตรงไหน เดี๋ยวเราลองค่อยๆเปิดดูกัน อ๋อ อยู่คนละที่กัน คนละที่กัน เก็บได้ไหมเก็บอะไรได้บ้าง เดี๋ยวเราเอาของที่มันโอ้โห แล้วของใหญ่ด้วยครับประเด็นเนี่ย หม้อเลยนะครับ เราสามารถโอ้โหแล้วทางไปยากมาก เดี๋ยวไปทางนี้ก่อนแล้วก็ ไปได้ครับไปได้ไปได้ไปทางนี้ได้ไปทางนี้ได้ ตอนนี้ยังไม่มีคนมานะคนยังไม่มากันครับ ไป คือตอนนี้เราต้องพยายามก่อนหาทางออกให้ดีครับ เราเอาไปแล้วหนึ่งอันนะ เขากำลังจะไปที่ห้องนอนครับตอนนี้แหละที่เราสามารถ ห้องนอนอยู่ตรงนี้ ห้องนอนห้องนอนห้องนอนปีก่อนปีก่อนปีก่อน ห้องนั่งเล่นอยู่ตรงนี้นะครับ โอ้โหแล้วของแต่ละอย่างคือ เป็นของที่ต้องขนอย่างเดียวแล้วครับ7 เหรียญไป ช่ำๆครับช่ำๆ แต่นี้บ้านนี้ไม่มีรถนะครับ มา อะไรที่ขนไม่ได้ขนไปก่อนครับเพราะว่าอีกคนจะมาแล้วนะตอนนี้ ไวโอลีนครับ อีกคนใกล้จะเข้ามาแล้ว แต่เราต้องหาดูของก่อน ว่าเบสรูมนะ มีอะไรที่ซ่อนไว้ดีๆไหมอ่ะ อุ้ยอันนี้คืออะไร นี่เลยนี่เลย เครื่องทำกาแฟ นี่เลยไมโครเวฟ น่าจะต้องไปแล้วครับ ไม่ได้ซ่อนอะไรไว้ตรงนี้เลยเหรอ มีอะไรอีกไหมไม่มีครับไปไปไป เดี๋ยวเราออกก่อนออกก่อนออกก่อน เพราะเดี๋ยวอีกคนจะมานะครับ วันนี้ก็น่าจะได้แค่นี้แต่อีกรอบน่าจะได้อยู่เพื่อที่จะมาเอาของในส่วนของ ที่เป็นของที่ต้องออกครับแต่ตอนนี้เราได้ของใหญ่มา2 ชิ้นเลยนะ เก็บก่อนเราจะต้องเป็นโจรที่อ้าว นึกว่าเข้าไม่ได้แล้ว ขนาดกล่องยังต้อง เอากล่องเก็บไม่ได้ไอ้กล่องก็เป็นของใหญ่แล้วครับ เบื่อไหมนะ แล้วก็เอาของตัวนี้ไปก่อนแล้วกันครับ เรายังไม่ได้รูปภาพนะ รูปภาพเรายังไม่ได้เพราะว่าเรายัง ไม่ได้ตัดสัญญาการขโมยด้วยครับ ไปก่อน โอเค รอดแบบอย่างชิวเฉียด แล้วเร็วคืออะไร ทำไม ขายก่อน กล่องนี้น่าจะได้ขายอยู่ครับ ขายก่อนขายก่อน ขายขายขายอยู่ไหนนะ งานอาร์ตแน่นอนเอาไม่ใช่ครับ งานอะไรอะ หม้อนะ เป็นหม้อนะครับ เป็นอ้าว อุ้ย ในสุดก็ของครบสักทีครับ หรือว่าถ้าแค่เราออกก็ได้แล้วเหรอ อ๋อ เอ๊ะกล่องไว้แต่ใช้ของเยอะมากนะครับ 4,000 อันนี้ก็คือเป็นกรีน กินก็ครบแล้ว ขายไปครับ ช่วงเวลาแห่งการทำเงินของเรา ขายไป อันนี้บลูนะครับบลูรู้สึกว่ายังเห็นเยอะอยู่นะครับในส่วนของแต่ละบ้านเรา แต่อันนี้ง่ายนาฬิกา แล้วก็เป็นในส่วนของ กาต้มน้ำ อุ้ยวันนี้เรารวยสุดๆรวยสุดๆครับ เราก็ยังเหลือขายรถนะครับที่เราต้องมา ทำการ งัดแงะรถของเราอีกรอบหนึ่ง ก็โอเคครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ต้องขอจบลงเท่านี้นะครับเดี๋ยว EP หน้าเราจะไปเคลียร์ให้เสร็จสำหรับบ้าน206นะครับเราก็จะไปบ้านใหญ่แล้วก็ซื้อรถด้วยแต่ตอนนี้เราต้องเคลียร์ ในส่วนของที่เป็น ตัวนี้ก่อนครับก็คือ รถคันสีน้ำเงินของเราถ้าให้ทุกคนรอดูนะครับโอ้โหใช้เวลานานมากเดี๋ยวเราขอจัดการ คนเดียวแล้วกันในส่วนตัวนี้ไปบ๊ายบายครับผมเจอกันฮะ